กินดามณีปัญนามกคปากินดาตวะทัตตะทะโนกิตติตะยาหิตะเมจะปัตโตติกินดามณีปัญนามกคปากินดาตวะทัตตะทะโนกิตติตะยาหิตะเมจะปัตโตติกินดามณีปัญนามกคปากินดาตวะทัตตะทะโน กิตติตะยาหิตะเมจะปัตโตติก no ินดามณีปัณนามกปากินดาตวะทัตตะทะโนกิตติตะยาหิตะเมจะปัตโตติกินดามณีปัณนามกปากินดาตวะทัตตะทะโนกิตติตะยาหิตะเมจะปัตโตติกินดามณี ปัญน,นามกปากินดา